บัดนี้ สิแสดงพระสูตรอันหนึ่ง อันโบราณอาจารย์เจ้าได้เว้าไว้ว่า คิริมานนทสูตร ได้อ้างเนื้อความ แต่ครั้งปฐมสังคายนา พระมหาสังฆาหกเถระเจ้าทั้งหลาย 500 พระองค์ เปิดโอกาสให้พระอานนท์องค์หนึ่ง ได้เข้ามาสู่ที่ประชุมพร้อมกันแล้ว ถ้าพระอานนท์องค์เดียวกำลังเจริญสมถะวิปัสสนากรรมฐานอยู่ ยังบ่ได้บรรลุพระอรหันต์ คันพระอานนท์เถระเจ้าได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว ก็ได้เข้าจตุตถฌาน เอาปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ ไปปรากฏเหนืออาสนะ ท่ามกลางสงฆ์ ให้พระสงฆ์สิ้นความสงสัยในอรหัตตคุณ ในธรรมสัตตบันตคูหา ปฏิญาณตนในอเสกภูมิ ด้วยประการฉะนี้ พระมหาสังฆหกเถระเจ้าทั้งหลายมีพระมหากัสสปะเป็นประธาน เลยได้อาราธนาเชื้อเชิญให้พระอานนท์ขึ้นนั่งเหนือธรรมาสน์แสดงพระสุตตันตปิฎก คือยกเอาคิริมานนทสูตรนี้ขึ้นเป็นหัวข้อ พระมหากัสสปะเถระเจ้าเลยถามพระอานนท์ว่า อานันทะ เบิ่งก่อนอานนท์ พระสูตรอันมีชื่อว่าคิริมานนทสูตรนั้น พระพุทธเจ้าเพิ่นได้เว้าแสดงแก่ผู้ใด ได้เว้าได้ตรัสเทศนาหม่องใด เพิ่นปรารภแม่นหยังให้เป็นเหตุ แล้วได้ตรัสเทศนามีวิตถารพิสดารแบบใด ขอให้พระอานนท์เจ้าจงแสดงต่อไปในกาลบัดนี้ อัตถโข อายัสมา อานันโท ลำดับนั้น พระอานนท์เถระเจ้า ผู้นั่งอยู่เทิงธรรมาสน์ ได้โอกาสแต่พระสงฆ์แล้ว เลยวิสัชนาพระสูตรนี้ มีคำปฏิญญาในเบื้องต้นว่า เอวัมเมสุตัง ดังนี้แล้ว ข้าพเจ้า ผู้ชื่อว่าอานนท์ หากได้สดับฟังมาจากพระอบแก้ว กล่าวคือ พระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า มีใจความว่าดังนี้ เอกังสมยัง สมัยกาลคาบหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า สัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จสำราญอิริยาบถอยู่ ณ พระเชตวันวิหาร อันเป็นอารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐี สร้างไว้ใกล้กรุงเมืองสาวัตถี ในกาลนั้น พระผู้เป็นเจ้า ผู้ชื่อว่าคิริมานนทเถระ ผู้มีอายุอาพาธิโก เกิดอาพาธหนักเหลือกำลังที่สิอดกลั้น พระผู้เป็นเจ้า เลยได้เชิญข้าพเจ้าเข้าไปในสำนักของตนแล้ว เลยเว้าว่า อานันทะ เบิ่งก่อนอานนท์ ข้าพเจ้า ผู้ชื่อว่าคิริมานนท์นี้ บังเกิดอาพาธหนักเหลือกำลังที่สิอดกลั้นได้ บ่สามารถที่สิไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ ขอนิมนต์ให้ท่านพระอานนท์นำเอาอาการอาพาธอันร้ายแรงนี้ของข้าพเจ้าไปกราบทูลให้พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฮู้ เพื่อสิได้ทรงมีพระมหากรุณาสงเคราะห์ให้ทุกขเวทนา ความเจ็บปวด ซึ่งกำลังเบียดเบียนข้าพเจ้า ผู้ชื่อว่าคิริมานนท์นี้ ในร่างกายของข้าพเจ้า ได้ระงับอันตรธานหายไปเถิด ข้าพเจ้าได้รับว่าที่แล้ว ก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลอาการอาพาธและกทุกขเวทนาตามคำสั่งของพระคิริมานนท์ให้ทรงทราบทุกประการ อัฏฐโข ในกาลครั้งนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงฮู้อาการของพระผู้เป็นเจ้าคิริมานนท์แล้ว เลยได้เว้าตัดแก่ข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าอานนท์ว่า อานันทะ เบิ่งก่อน อานนท์ เจ้าจงกลับคืนไปสู่สำนักของท่านพระคิริมานนท์โดยเร็ว แล้วพระองค์ก็ตรัสต่อไปว่า